การเปลี่ยนแปลงในโลกยุคดิจิทัลที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพประชาชน เกิดพฤติกรรมเหนื่อยนิ่ง การกินอาหารไม่เหมาะสม มีข้อมูลข่าวสารจำนวนมากบนโลกออนไลน์ สร้างภัยคุกคามรูปแบบใหม่ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ จากผลการสำรวจความรอบรู้ด้านสุขภาพในปี 2562 พบว่ามากกว่าครึ่งหนึ่งของคนไทยมีความรอบรู้ด้านสุขภาพไม่เพียงพอ สอดคล้องกับสถานการณ์สุขภาพประชาชน เจ็บป่วยด้วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังสูงขึ้น การเข้าถึงบริการสุขภาพยากขึ้น ผู้ป่วยล้น โรงพยาบาลไม่เพียงพอ ประเทศไทยได้กำหนดยุทธศาสตร์ชาติ และแผนปฏิรูปประเทศ ที่มีแนวทางการสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพประชาชน โดยมีกรมอนามัยเป็นหน่วยงานหลักของกระทรวงสาธารณสุขในการขับเคลื่อน จึงเดินหน้าผ่านวิสัยทัศน์และพันธกิจใหม่ กรมอนามัย สร้างสังคมรอบรู้ สู่สุขภาพดีทุกช่วงวัย อนามัยสิ่งแวดล้อมได้มาตรฐาน อภิบาลระบบส่งเสริมสุขภาพ และอนามัยสิ่งแวดล้อมอย่างมีส่วนร่วม ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม พร้อมจัดทำแผนยุทธศาสตร์ระยะ 5 ปี รองรับ เพื่อสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพของประชาชน องค์กร ผ่านความร่วมมือภาคีเครือข่าย มุ่งหวังให้ประชาชนสุขภาพดี เปิดระบบราชการให้ประชาชน และภาคีเครือข่ายเข้ามาปรับปรุง พัฒนา สื่อสาร และรับฟังเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานในการสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพ สาสุขอุ่นใจ เป็นระบบนิเวศเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพตามบริบทของแต่ละพื้นที่ ด้วยการสร้างองค์กรและชุมชนรอบรู้ด้านสุขภาพ พร้อมจับมือเครือข่ายทุกภาคส่วน เช่น เนสเล่ ไทยสุข พื้นที่ ชุมชน ร่วมขับเคลื่อนอย่างเข้มแข็ง อนามัยโพล สำรวจ รับฟัง ความต้องการประชาชน ต่อสถานการณ์เรียลไทม์ เพื่อวิเคราะห์สู่นโยบาย พร้อมสื่อสารลดความกังวล และเพิ่มตระหนักรู้สุขภาพ สาสุขชัวร์ช่วยตรวจสอบเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่สร้างความตระหนกหรือข่าวเท็จ ข่าวปลอม หลอกลวง พร้อมการันตีว่าเชื่อได้หรือไม่ ทีนคลับ รับฟัง พร้อมให้คำปรึกษาปัญหาวัยรุ่นและผู้ปกครอง ก้าวท้าใจให้ประชาชนออกแบบกิจกรรมทางกายเพื่อสุขภาพด้วยตนเอง สายด่วนโควิดวอชช่วยให้ประชาชนดูแลตนเอง พร้อมฝ่าฟันวิกฤตการณ์ระบาดของโรคโควิด-19 และพัฒนามาเป็น 1478 รับทุกข้อร้องเรียน แก้ไข พร้อมตอบกลับในเวลาอันรวดเร็ว กรมอนามัย สร้างสรรค์ผลงานเพื่อประชาชน ผ่านหลายทศวรรษ เน้นประชาชนเป็นศูนย์กลาง พร้อมสร้างสังคมรอบรู้ สู่ประเทศไทยแข็งแรง กรมอนามัย ส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพดี